สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอา
Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เปิด
มื้อนี้ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนมาสับหน่อไม้อีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ปาด
มาเบิ่งหน่อไม้เด้อค่ะ ที่บ้านไก่ขันบ้านทุ่งนี่เนาะมีอยู่กอเดียวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เปิดให้มันเห็นชัดๆทุกหนอ
แต่ว่าเฮากินอยู่ สามร้อยหกสิบห้า
เปิดเปิดเปิด
วันเลยล่ะ
ปาดเนาะ
เพราะว่าเฮามีวิธีเฮ็ดในการให้หน่อไม้ออกนอกฤดูเนาะค่ะเนาะ
อืม กอเดียว
บ่ว่าสิเป็นฤดูฝนบ่ว่าสิเป็นฤดูแล้งเนาะ
กอเดียวกินบ่เบิด
เฮาบังคับให้หน่อไม้ออกหน่อได้เนาะค่ะ
กินเบิดปีศีศาจ
นี่
ปาดนี่ตัวนี้อืมอืม
มาเบิ่งเนาะนี่เฮาเปิดหน่อไม้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาสับหน่อไม้เนาะค่ะ
อืมอืมอือหือ
กอเดียวกินเบิดปีอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปหาหน่อไม้ให้เมื่อยเลย ผู้ใดมีที่น้อยๆก็ปลูกได้เด้อค่ะ
อืม ปู ด หนอข้างล่าง
ข้างบ้านข้างหยังนะเฮาบ่ต้องปลูกออกไปกอใหญ่เนาะ
เต็มเลย เปิดหน่อไม้ค่ะเปิดหน่อไม้
ปลูกน้อยๆนี่ส่ำบ้าน Kaikhan Banthung นี่ปลูกน้อยๆนี่ หรือว่าคันผู้ใดสิเฮ็ดเป็นอาชีพนี่ก็ปลูกหลายๆกอก็ได้เนาะ
อืม
ปลูกสิบกว่ากอจั่งซี้เนาะ เราสามารถเฮ็ดเป็นอาชีพแล้วก็
อืม นี่ก็สองหน่อ
เอาไปขายได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่นะ มาเบิ่งหน่อไม้เฮากำลังออกหน่อตะเนาะตะแนะอยู่นั่นเต็มเลย
นี่อีกหน่อมา
เป็นการเฮ็ดหน่อไม้ให้ออกนอกฤดูเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องรอกินแต่ฤดูฝนนะ เพราะว่าหลายๆคนนะมีตั้งแต่ว่ารอฤดูฝนแล้วก็เข้าป่าหาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ
อันยะเลย ลำพังกินกินบ่เบิด กลางๆมีบ่กลางๆ
แต่ว่า Kaikhan Banthung สิบอกทุกๆคนว่าบ่จำเป็นต้อง
เออ
ต้องขนาดนั้นเลย บ่จำเป็นต้องเข้าป่าเลย เฮาปลูกไว้จักกอหนึ่งนี่นะ
มันต้องสับจงไว้นำ
แล้วเฮาก็
คันมันเป็นลำออกมันก็จั่ง
เฮ็ดให้ออกหน่ออยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ เวลาอยากกินยามใดเฮาก็มาเปิดกินเอาเนาะ
ปาดหน่อไม้ อ่า
มีแต่หน่อใหญ่ๆอีหลีเด้อค่ะนี่นะ มาเบิ่งหน่อไม้บ้าน Kaikhan Banthung ติล่ะนี่นะ มีแต่หน่อใหญ่ๆอีหลี
อืมคักแท้ๆเฮ้อกินบ่
ไก่ขันบ้านทุ่งสิพามาสับหน่อไม้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
กินบ่เบิด
เฮามาเปิดขุมทรัพย์กลางนาเนาะ
กิน
คันสิเว้าภาษาบ้านเฮาก็ขุมทรัพย์กลางนาเลยล่ะนี่นะ
เบิดปีซีศาจก็กินบ่เบิด หน่อไม้ เอาสับบ่ล่ะสิเอาหน่อใด
เพราะว่าเฮาบ่ต้องออกไปไสเนาะ
สับบ่
เฮามีหน่อไม้กินอยู่ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เฮ็ดก็แนะนำให้เฮ็ดก็ได้เด้อค่ะ
อืม แม่นอยู่
ปลูกไว้แค่กอเดียวนี่ล่ะ ถ้าแม่นว่าจุดประสงค์ของเฮาสิเอาไว้กินเนาะค่ะเนาะ
ปาด
เฮาบ่ได้ทำการค้าการตลาดอิหยัง แล้วก็สำหรับคนพื้นที่น้อยๆเนาะค่ะ นี่ของ Kaikhan Banthung นะมีอยู่กอเดียวนี่ได้ขายเด้อค่ะ กินบ่ทันอีหลียามออก ยามออกหน่อมาหลายๆนี่กินบ่ทัน
ลำพังกินกินบ่เบิด
สับไปขายคือกันค่ะ
ออกตะเนาะแต่แหนะอยู่เต็ม
หน่อละยี่สิบบาท สามหน่อห้าสิบบาทก็แล้วแต่สิขาย เพราะว่าเฮาก็ขายให้พี่ให้น้องกินแบบถูกๆเนาะค่ะเนาะ นี่เราเลือกสับเอาแต่หน่อ คิดว่าหน่อใหญ่ๆหน่ออวบๆเนาะค่ะเนาะ เราเลือกสับเอา แต่ว่าหน่อยาวๆที่เห็นอยู่นี่น่ะ ฝั่งซ้ายมือนี่เราสิปล่อยให้ขึ้นลำเนาะค่ะ เพราะว่าหน่อใดที่ขึ้นขึ้นยาวแล้วนี่เราก็สิปล่อยให้ขึ้นลำเนาะ
หน่อละซาวก็ซื้อจนว่า
ปล่อยให้ขึ้นลำปีละสองลำ
ย่างขายแต่ในบ้านเราก็ขาดแล้วเด้ภาษาสามหน่อ
ถ้าแม่นว่าเรามีหน่อไม้เนาะค่ะ คือว่า
อืม
ปีละสองต้น
ภาษาสามหน่อ
ปีละสามต้นน่ะ คันแม่นว่าเรา เราบ่เอาแบบ เราบ่เอาแบบรกหลายเนาะ ปีละสองต้นสามต้นน่ะ ก็คือปล่อยให้เป็นลำออกไปแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็คือเลือก เลือกหน่อที่อยู่ริมสุดน่ะ เอาไว้เนาะค่ะเนาะ ให้เป็นลำขึ้นไปเนาะ เพราะว่าสิได้หล่อเลี้ยงหน่อของรอบต่อต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับลำใหม่เนาะ
พูดมันสิน้อย
ลำที่อยู่ข้างในน่ะ ที่ ที่แหย่ๆกันอยู่ข้างในน่ะ
หน่อบักใหญ่หนึ่งเว้ย
ที่ขึ้นที่ๆกันอยู่ข้างในน่ะ สับออกให้เบิดเลยเด้อ บ่ต้องเอาไว้เนาะ ถ้าแม่นว่าเราสิเอาไว้นี่ เราเอาไว้ เราเอาไว้หน่อนอกๆน่ะ ให้มันเป็นลำต้นไป ก็คือหน่อที่อยู่ด้านนอกสุดน่ะ
อืมเดี๋ยวเอามา
ก็คือให้เอาหน่อแบบนั้นน่ะเนาะไว้เนาะ เพราะว่ามันสิได้เลี้ยงหน่อสำหรับยอดต่อไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าเราบ่เอา เราบ่จ่งลำไว้เลยแน่นี่มันก็สิออกหน่อยากเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ วิธีเฮ็ดหน่อไม้ก็คือว่าเราต้องเหลือไว้แหน่ปีละสองต้นเนาะ ปีละสองลำนั่นล่ะ เว้าง่ายๆ ปีละสองลำ แล้วก็เอาลำนอกสุดน่ะไว้ อันนี้คือเอาแบบว่าบ่ได้หลายเนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดต้องการหน่อไม้กอใหญ่ๆ แล้วก็หลายๆแหน่นี่ก็เอาไว้หลายๆลำก็ได้เนาะ เอาไว้ห้าลำหกลำก็ได้ แต่ว่าเวลาเอาไว้นี่ก็คือเลือกหน่อที่อยู่ข้างนอกสุดไว้เนาะ หน่อที่อยู่ในในน่ะเราสับออกให้เบิดเลย เพราะว่ามันสิแน่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเราเฮ็ดแบบบ่ให้หน่อไม้มันแน่นเนาะค่ะ เราต้อง เราต้องเลือกสับหน่อที่อยู่ข้างในออกเนาะ เราเอาหน่อข้างนอกไว้เนาะค่ะ นี่สองหน่อนี่เราก็สิเลือกเอาแต่หน่อใหญ่เนาะค่ะ หน่อน้อยๆนี่เราสิปล่อยให้ขึ้นเป็นลำไปเนาะค่ะ นี่เวลา เวลาสับหน่อไม้เนาะ
สับทางนั้นล่ะมันค่อยบ่โดนทางนี้
แต่ก็แล้วแต่เนาะค่ะ บางคนก็เอาหน่อน้อยแล้วก็เอาหน่อใหญ่ไว้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าสำหรับ Kaikhan Banthung เองนี่ก็เลือกเอาหน่อใหญ่ออกเนาะค่ะเนาะ สำหรับหน่อน้อยๆที่ขึ้นมาข้างๆกันนี่เราสิปล่อยให้เป็นลำไปเนาะค่ะ นี่ก็คือ การเฮ็ดหน่อไม้ของบ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ วิธีเฮ็ดหน่อไม้น่ะ ให้ออกนอกฤดูก็ได้เนาะค่ะ นอกฤดูฝนน่ะ เราก็มีหน่อไม้กินเนาะ เราบ่จำเป็นต้องไปรอฤดูฝนนะ บางคนก็รอฤดูฝนแล้วก็ไปสับหน่อไม้กินน่ะ บ่จำเป็นเลย บ้าน Kaikhan Banthung บ่ต้องรอเลย อยากกินยามใดมีหน่อไม้กิน เพราะว่าเราสามารถเฮ็ดหน่อไม้ให้ออกนอกฤดูได้เนาะค่ะ
อืมอืม
อืมอืม
เสียงกินหักซะบ่บ่บ่ได้เฮ็ดงาน
เสียมหัก
หน่อใหญ่ใหญ่เด้อค่ะนี่นะ เราสับนี่เสียมแทบหักเลยล่ะนี่นะ เราสับหน่อไม้
มันกูหักกูบ่ได้เฮ็ดเวียกว่าเด้
สามหน่อ
ตามเนาะ
สามหน่อยังใหญ่เลยเด้อค่ะนี่นะ
มันจอยแต่มันสูง หนอมันนี่มันอ้วน
สามหน่อบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ
ปาด
เบิ่งแหน่
โพดโพ
มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
โง่
ไว้
นี่เนาะค่ะ พอเวลาเราสับแล้วนะ
ปกไว้คือเก่า
เราก็เอาฟางข้าวนะโปะไว้คือเก่าเนาะค่ะ วิธีเฮ็ดหน่อไม้เนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าดินมันแห้งเกินไปเนาะ คือด้วยดินมันแห้งเกินไปนี่เราก็รดน้ำเอาเนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดหน่อไม้นอกฤดูเนาะ ถ้าแม่นว่าดินยังชื้นๆอยู่นี่ก็บ่ต้องรดก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือว่าให้เบิ่งไอ้สภาพดินของแต่ละของแต่ละคนนั่นล่ะ ถ้าดินยังแฉะอยู่ ถ้าดินยังชื้นอยู่นี่บ่จำเป็นต้องต้องรดน้ำก็ได้เนาะ ถ้าแม่นว่าดินเริ่มแห้งๆนี่ก็รดน้ำไว้เนาะค่ะ เพื่อที่
นี่
สิได้หล่อเลี้ยงหน่อไม้ที่มีอยู่นี่เนาะ
แน่นปกสนิท
คือมันมีหลายหน่อนะที่อยู่อยู่นี่นะที่เรายังบ่ทันได้สับนี่ เราต้องหล่อเลี้ยงหน่อไม้ไว้ก็คือการรดน้ำไว้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิสังเกตเบิ่งว่าหน้าฝนน่ะหน่อไม้ออกดีดีเนาะ เพราะว่าหน่อไม้นี่ต้องการความชื้นเนาะค่ะ ต้องการความชุ่มชื้นเนาะ ถ้าแม่นว่าดินแห้งหลายนี่เราก็รดน้ำเอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รดน้ำไว้เนาะ เพื่อที่สิได้เลี้ยงหล่อเลี้ยงหน่อไม้ที่เกิดขึ้นมาน่ะเนาะ ให้มีหน่อขึ้นมาเนาะค่ะ นี่ล่ะ วิธีเฮ็ดหน่อไม้นอกฤดูเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เองก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนเบิ่งเนาะค่ะ
สะออนค่ะ
วิธีที่เราบ่จำเป็นต้องไปหาหน่อไม้ทางอื่นกินเนาะค่ะ
สะออนหน่อไม้
เรามีอยู่กอเดียวเรากินได้เบิดปีซีชาติกินได้อยู่สามร้อยหกสิบห้าวันน่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆ วิธีดีๆที่ Kaikhan Banthung มาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักวิธีการเฮ็ดหน่อไม้นอกฤดูเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ